สวัสดีครับ สวัสดี FC ทางช่องพหัส channel ครับ มื้อนี้ครับ วันที่ 26 พฤษภาคม 2567 ครับผม มื้อนี้ครับ จะมีแนวทางมาแบ่งปัน FC ทางช่องครับผมเนาะ เป็นของอาจารย์ตี๋แปดริ้ว FC ทางช่องถามมาเยอะมากครับผม เลขความฝันของอาจารย์ตี๋ครับ งวดที่แล้วครับ เลขฝันครับ นี่ครับ 60 เข้าตรงๆ ครับ 60 เข้าตรงๆ ครับ เราจะมาให้ FC ทางช่องเบิ่งเลขล่างของอาจารย์ตี๋พร้อมครับผมเนาะ หลังจากที่อาจารย์ตี๋ปล่อยบนอย่างเดียวครับผมนี่ครับ มื้อนี้อาจารย์ตี๋ส่งเลขฝันมาให้ แล้วก็เลขคำนวณครับผมเนาะ ล่างอย่างเดียวมาแบ่งปัน FC ทางช่องครับผม ถ้าชอบอย่าลืมฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์เด้อครับผมเนาะ มื้อคืนนี้ครับผม มื้อคืนนี้ไปส่องกบ หรือว่าไปไต่กบครับผมเนาะ ภาษาบ้านเฮาเอิ้นว่าไปไต่กบครับ ได้กบแค่สองตัวครับ มื้อคืนครับ แต่ว่ากบเยอะมากครับผม บ้านผมนะ ได้กบแค่สองตัวเอง เพราะว่าผมใช้มือเปล่า มือเปล่าๆ นะครับผมเนาะ จับครับผม เขาเจ้าเอามีแหไป เขาเจ้าก็ได้หลายครับผมเนาะ มื้อคืนนี้คนเยอะมาก มื้อคืนนี้ก็ไปไต่กบกับฝนตกรินครับผมเนาะ ก็เป็นไข้ครับผม มื้อคืนนี้ กลับมาก็กินยาเป็นไข้มื้อคืนนี้ ก็มื้อนี้ครับ จะมีแนวทางของอาจารย์ตี๋ครับผมเนาะ แบ่งปัน FC ทางช่องครับ ก่อนอื่นครับ ก่อนอื่นมาดูของพี่ต่าย อ.ลับแลก่อนครับ คลิปที่แล้วผมลงไป FC ทางช่องก็บ่เห็นเยอะมากครับ ของพี่ต่าย อ.ลับแลครับ วิ่งล่างของพี่ต่ายครับ งวดนี้ครับ หรือว่าวิ่งล่างเงินล้านนะครับ งวดนี้ 9 เม็ดเดียวครับ จับคู่ครับ 90 91 97 ครับ เน้นที่ 91 นะครับ แล้วก็มาครบบนครับ 1 2 5 7 8 9 ครับ พี่ต่ายให้ชุด 3 ชุดครับผมเนาะ ไม่ใช่ ให้เลข 3 ตัว 2 ชุดครับผม 912 แล้วก็ 519 ครับ เน้นที่ 519 ครับ มาครบล่างครับ 1 5 6 8 9 ครับ นี่ครับผม ให้ FC ทางช่องแคปหน้าจอเอาของพี่ต่ายครับผมเนาะ แคปหน้าจอครับ ของพี่ต่าย อ.ลับแลครับ ส่วนของอาจารย์ตี๋งวดที่แล้วนี่ครับผม 60 ครับผม เพิ่นได้ลอตเตอรี่หลายใบมากครับผมเนาะ นี่ครับผม แล้วก็เอกชนอีกได้เยอะครับผม นี่ครับ คลิปนี้จะเป็นล่างครับผมเนาะ เลขล่างของอาจารย์ตี๋ครับ หลังจากปล่อยบนเม็ดเดียวครับ 724 74 24 แล้วก็ 27 นะครับ นี่ครับ บนปล่อยแล้วนะครับ วันนี้จะมีล่างอย่างเดียวครับ มาแบ่งปัน FC ทางช่องครับ อาจารย์ตี๋แปดริ้วครับ บน 2 ตัวมาตัวครับ งวดนี้ 2 กับ 7 นะครับ 2 กับ 7 ครับ วิ่งล่างครับวิ่งล่างของอาจารย์ตีงวดที่แล้วให้0มาออก60งวดนี้ครับให้7นะครับเข้ามาแล้ว1 2 3 4 5 6 7 8 9เข้ามาแล้ว9งวดติดต่อกันครับงวดนี้งวดที่10จะเข้าไหมครับผมเนาะของอาจารย์ตีแปดริ้วครับ นี่ครับ FC ทางช่อง เบิ่งคลิปนี้หลายมากครับผมวิ่งล่างตัวเดียวของอาจารย์ตีครับ ถ้าเอาของอาจารย์ตี มาใส่ของพี่ต่ายนะ จะได้ที่79หรือเปล่า ครับผมเพราะว่าปี67ครับ79แล้วก็9009ครับผมเนาะออกบ่อยมากครับผมออกบ่อยมากครับ79แล้วก็9009ครับออกบ่อยมากครับ มาครับมาดูของอาจารย์ตีดีกว่า ส่งความฝันเลขความฝันมาให้แล้วก็ เลขคำนวณล่างอย่างเดียวมาให้ผมนะครับให้ผมมาแบ่งปัน FC ทางช่องครับผมเนาะ ของอาจารย์ตีแปดริ้วครับ อาจารย์ตีแปดริ้วผมดูก่อนนะ ดูก่อนดูก่อนดูก่อน อาจารย์ตีแปดริ้วสำหรับคนที่รอ เลขม้าเร็วครับผมแจ้งข่าวก่อนนะครับแจ้งข่าวก่อน สำหรับคนที่รอเลขม้าเร็วของพี่ต่าย เมื่อกี้นี้ผมโทรหาพี่ต่ายครับผมเนาะคลิปที่แล้วผมลงไป พี่ต่ายว่าจะได้ วันเลขออกนะครับตอนเช้าวันเลขออกครับเลขม้าเร็วนะครับ เพราะว่า FC ทางช่องถามมาเยอะมากครับผมงวดที่แล้วครับเลขม้าเร็วของพี่ต่ายครับ90ครับผมเนาะ ให้ FC ทางช่องดูก่อน เลขม้าเร็วครับ นี่ครับ วิ่ง9 90เม็ดเดียวครับวิ่ง9 90เม็ดเดียวครับ มาครับผมมาครับมาดูของอาจารย์ตีดีกว่า เดี๋ยว ของอาจารย์ตี ของอาจารย์ตีแปดริ้วโอเคครับโอเค อ๋อ เลขธูปด้วยครับผมเนาะนี่ครับ เลขธูปด้วย เลขธูปนะครับเดี๋ยวดูให้เลขธูปก่อนดีกว่า เลขธูปนะครับ913หรือเปล่าหรือว่า973ครับนี่ครับ เลขธูปของอาจารย์ตีนะครับ913ครับ เดี๋ยวครับเดี๋ยว มาครับมาดูเลขล่างดีกว่าของอาจารย์ตีงวดนี้ครับล่างอย่างเดียวให้มาครับนี่ครับ หลัก10ล่างครับ7กับ3ครับหลักหน่วยล่างครับ0 1 8ครับ0 1 8ครับนี่ครับ ล่าง เด่น 7 รอง 9 ครับ ล่างเด่น 7 รอง 9 ครับ นี่ครับ ถ้าเต็มสูตรนะครับ 70 71 78 90 91 98 ครับ แต่ว่าตัดออกที่ 70 71 แล้วก็ 90 ทิ้งครับ เลขความฝันครับ งวดที่แล้วครับผม เลขความฝันครับ งวดที่แล้ว 60 ครับ งวดนี้ 97 ครับผม เลขความฝันครับ ของอาจารย์ตี๋ครับ นี่ครับ 91 ไม่ต้องกลับเพิ่นว่าครับผมเนาะ นี่ครับ เน้นที่ 91 รองที่ 78 แล้วก็ 98 ครับผม ของอาจารย์ตี๋แปดริ้วครับ เดี๋ยวผมเขียนให้ FC ทางช่องครับผมเนาะ ของอาจารย์ตี๋แปดริ้ว เดี๋ยวเขียนให้ FC ทางช่องดีกว่า รู้สึกว่าหนาวๆ ครับผม หนาวๆ ร้อนๆ ครับ เป็นไข้ต้องกินยาแล้วครับผม บ่ไหวร่างกาย เมื่อคืนตากฝนมาครับ เมื่อคืนไปไต่กบ ได้แค่สองตัวเอง แต่ว่ากบใหญ่ที่ช่วงนี้ครับผมเนาะ ช่วงนี้กบใหญ่ครับ ตัวเบ้อเร่อเลยครับ เมื่อคืนได้มาสองตัว อาจารย์ตี๋แปดริ้ว ล่าง วิ่ง 7 กับ 9 ครับ ล่างวิ่ง 7 กับ 9 ครับ แล้วก็จากหกคู่คัดเหลืออยู่ หลัก 10 ล่าง 7 กับ 9 หลักหน่วยล่าง 0 1 8 ให้มาสามคู่ครับผมเนาะ จากหกคู่ เหลือสามคู่ครับ 91 ครับ 78 ครับ แล้วก็ 98 ครับ นี่ครับ เน้นที่ อ๋อ เน้นที่ 78 ครับ เน้นที่ 78 ครับ เด่นที่ 7 ครับ ดูผิดนะครับเมื่อกี้เนี่ย เพิ่นว่าครับผมเนาะ 91 ครับ ตรงๆ นะครับ สองชุดนี้กลับได้นะครับ ส่วนเลขความฝันครับ เลขความฝันนี่ครับ เน้นที่ 78 นะครับ กลับด้วยครับ อ๋อ 78 กลับด้วย 98 ตรงๆ 91 ไม่ต้องกลับครับผม นี่ครับ ตัด 70 71 แล้วก็ 90 ออกครับ เลขฝันครับ 90 ไม่ใช่เลขฝัน 97 ตัวเดียวครับ ล่างอย่างเดียวครับ เลขฝันครับ เลขฝันครับ งวดที่แล้ว 60 นะครับ เลขฝัน 97 ครับผม เลขฝัน 97 นะครับ นี่ครับ ลงวันที่ 1/6/67 ครับ นะครับ โอเคครับผมเนาะ มาแคปเอาหน้าจอของอาจารย์ตี๋ ล่างอย่างเดียว แล้วก็เลขความฝันครับ ส่วนชุดบนครับ มาแคปหน้าจอเอาพร้อมกันเลยดีกว่า ชุดบนในชุดบน ชุดบนเม็ดเดียวครับ ชุดบน นี่ เพราะว่าชุดบน ผมลงคลิปไปแล้วครับผมเนาะ เอาอันนี้ดีกว่า แบบนี้ดีกว่า ชุดบน วิ่ง 4 7 2 4 ตัวเดียวครับ มาครับ ชุดล่างครับ ชุดล่างครับ ล่างเด่น 7 รอง 9 ครับ จับคู่ครับ 91 78 แล้วก็ 98 ครับ เน้นที่ 78 ครับ เน้นที่ 78 เลขฝันครับ งวดที่แล้ว 60 ครับ งวดนี้ 97 นะครับ กะสุดท้ายนี้ก็ขออวยพรให้ FC ทางช่องที่เบิ่งคลิปนี้ครับผม เดินทางแคล้วคลาดปลอดภัยเด้อ สุขภาพแข็งแรง ร่ำรวยเงินทอง ถ้าชอบอย่าลืมฝากกดติดตามให้แน่ กดไลค์ กดแชร์ครับผม คลิปนี้ก็สวัสดีครับ